วันนี้ผมก็จะมาแกะลำโพง bluetooth นะครับ ของจีนนะครับ No Name ที่เขาชอบแถมมากับโทรศัพท์นะครับ ผมได้แถมมาจากโทรศัพท์ vivo นะครับ อันนี้ก่อนจะแกะแล้วก็มาดูกันว่ามันเสียงดีไม่ดีทำงานยังไงนะครับ แล้วก็กดสวิตช์เปิดแล้วครับ
Bluetooth mode.
เขาจะมีเสียงคนพูดอย่างนี้นะครับ มีไฟ ดักจักจั่นอยู่นะครับ ตรงนี้ เสียง ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รุ่นนี้เขายังมี FM นะครับ ก็กดตรงเมนูนะครับ นี่เขาก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ
AUX mode.
อันนี้เป็นสายนะครับ
FM mode.
อันนี้เป็น FM นะครับ มันก็จะไม่ชัดนะครับ FM วิธีทำให้ชัดก็คือเราต้อง เสียบสายชาร์จครับ นี่ครับสายชาร์จ เสียบเข้าไปในรูชาร์จเลย นี่ชัดเลย
กาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ กาแฟแปะ
ชัดเลย เราก็สามารถเปลี่ยนคลื่นได้นะครับ กด
นี่ดูสิ
ไปเรื่อยๆ
รสชาติ นี่ครับ มันอ้วนเพราะว่าเราได้รับจำนวน
ชัดเลย
พลังงาน
ประมาณนี้ครับ FM
หรือน้ำตาล
คราวนี้เราก็มาแกะกันเลยดีกว่า
หรือแป้งเนี่ย
ปิดเครื่องก่อน
มัก
ปิดเครื่อง สายออก เราก็มาแกะกันเลย อันนี้ก็จะมีน็อตอยู่แค่2ตัวนะครับ อันนี้ผมเคยแกะมาแล้ว ก็จะมีแผ่นกันสะเทือนเนี่ยข้างล่างครับ วิธีการไล่ว่ารูน็อตอยู่ตรงไหน คือเราก็กดลงไป ถ้าเราไปเจอรูน็อตเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะเจอรูน็อตเลย อันนี้ผมเคยแกะมาแล้วรอบหนึ่ง แกะจะเพิ่มแบต แต่ว่ามันไม่น่าจะเพิ่มได้ครับ เพราะแบตมัน ขนาดมันจำกัดนะครับ แกะเลยมีน็อต2ตัว แกะออกมา นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างใน แผงวงจร ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มีแบตก็นิดเดียว ผมว่าไม่น่าเกิน 400 มิลลิแอมแน่นอน ก็เล็ก ข้างในก็จะมีลำโพงนะครับ น่าจะเป็น 3 วัตต์ 4 โอห์มครับ กรอบนี้ก็แกะได้นะครับ แกะอย่างนี้ มา ก็จะมีแผ่นนี่ก็ดึงออกแล้วครับ ก็จะเป็นลำโพงครับตรงนี้ ลำโพง ตรงนี้น่าจะเป็น พลาสติกลำโพงครับ ตรงนี้มันจะเป็นยางนิ่มๆ เขาติดกาวไว้นะครับ ติดกาวไว้แต่ตรงนี้กาวน่าจะหลุด ติดกาวไว้ โอเค ก็มีนะครับมีแค่นี้ครับมีน็อต2ตัว แกะง่ายๆ แต่คงเพิ่มความจุแบตไม่ได้เพราะว่าขนาดมันเล็ก อันนี้เราก็มาประกอบ คืนเหมือนเดิม ก็ เราประกอบคืนเหมือนเดิม เราก็ต้องใส่ ฝั่งรูชาร์จก่อน แล้วก็ใส่ ไอ้ตรงนี้มัน จะใส่ยากครับมันต้องคอย ให้มันตรงล็อกมันนะครับ โอเคเข้าแล้ว แล้วก็ประกอบ เข้าไป ดูรูให้ตรง ตรงแล้วเราก็ใส่น็อต ก็ไขเลยครับ ไขพอตึงมือนะครับเพราะว่าสกรูเขาเป็นพลาสติก อาจจะหวานได้ เสร็จแล้วเราก็ประกอบ นี่ ใส่เข้าไป โอเค กดติด
Bluetooth mode.
ใช้ได้เหมือนเดิม นะครับแกะไว้เพื่อเป็นแนวทาง ใครมีวิธีการโมให้แบต มันอยู่ได้นานๆนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ บ๊ายบายครับโชคดีครับ